คิดยังไงกับข้อสอบการวิจัยโฆษณาบ้าง ไม่มีความคิดเห็น หมดไปแล้วหลอดนึงเนี่ย คิดยังไงคิดยังไงกับ
นะ ถามคิดคิดยังไงครับ
เออ
ตอนแรกผมก็ว่าผมทำได้นะ พอเปิดหน้าแรกปุ๊บ แฮงเลย คือแบบว่าคำถามเดียวจะเว้นไว้ทำไมครับ เป็นสิบยี่สิบบรรทัดเนี่ย ไม่รู้จะเขียนอะไรเลยอ่ะ แต่ก็ยัง ถ้าจะเข้าใจดีน่าจะให้ทำได้อยู่นะ
อามอามคิดไงบ้าง
พูดได้คำเดียวว่าแห้ง แห้งมากๆเหนือคำจะบรรยาย คือแบบเห็นกระดาษคำตอบแล้วแบบเครียดอ่ะอาจารย์เว้นทำไมเยอะแยะแบบกดดันอ่ะเออว่าแบบเฮ้ยจะเขียนอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยสรุปสามบรรทัดพอ ไม่ไหวจะเคลียร์
ดูหน้า ไม่ไหวแล้วจัดเต็มมั่วเต็มอ่ะ เออ
อาจารย์มาเต็ม
โบ๊ทคิดไงกับข้อสอบการวิจัย
เยี่ยมมากครับ แค่นี้ครับ
กรีดกรีดเพิ่งออกจากห้องสอบมาคิดไงกับข้อสอบมั่ง
ปวดไส้ติ่งเลยครับ ลงตับ
ทำได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ได้ ทำได้ไหม
ถามมาได้
แค่ ถามว่าได้ทำหรือยังนี่ยังคิดดูก่อนเลย
คิดไงกับข้อสอบการวิจัยเมื่อกี้ที่ผ่านมา
เนลเซลตอบ
ข้อสี่สุดยอดมาก ไม่ไม่เหมือนไม่เคยผ่านหูเลยอ่ะ คอนตาเจสอะไรนั่นน่ะ
มีมีอะไรที่อยู่ในชีตไหม
มีอะไรที่อยู่ในชีตไหม ไม่มี ไม่มีอะไรที่อยู่ในชีตเลย
อ่านมาทำไมก็ไม่รู้
ยากไหมยากไหม
ไม่ยากหรอกแต่มันไม่รู้ไง
อืมไม่ยากแต่มันไม่รู้
ไม่ยากแต่ว่า
แบงค์ แบงค์คิดไงกับข้อสอบการวิจัยที่ผ่านมาเมื่อกี้
ก็ เรียนใหม่ได้ไหม
โอ้ลง summer
น่าจะ summer ครับ
สองคนนี้อ่ะ รู้สึกไงกับข้อสอบ
อ่านข้อสอบแล้วก็ตายเลย อยากจะร้อง ไม่ต้องอ่าน ส่งกระดาษเปล่าดีกว่าไหม
แต่ว่า ถ้าถ้าถ้า re-grade ได้ก็ดีไง
เออ
เออ คงจะได้ประมาณด็อกด็อกบวกอ่ะ
โอ้โหจะรีทำไม
เอาเอา สองจุดห้า ไง เดี๋ยวฝึกงานวันเสาร์ต้องมาเรียนอีก
โอ้ยเครียด ไป
ส่งกี่ตัวเนี่ยเออโลก